เที่ยวนี้ทำได้ไหมน้องคำไหลคำไหลจากบ้านนาเมืองท่าแขกเอ๊ะสปปลาวแขวงคำม่วนตีบทตีเบียดตีเสียดตีสีตีขยี้มาไวไว วิสาวิสาจะหนีแล้วจะคำไหลจะแซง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 คำไหล
ดาองค์เดียวกัน
เหลืออีกสิบนาทีตะเวนตกดินนะครับ
ดูที่ว่า ลำไหนใบพายลงก่อนกัน
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
ออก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 มาแล้วจ้า
ว่าแล้วเรือล่องน้ำที่หนึ่งครับนางคำไหลครับเรือดังเลยของฝั่งสองก็ปอลาวครับดูที่ว่าอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งหรือว่าร่องน้ำสีแดงดูที่ว่าจะผายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อนางสาววันวิสาไวไวนางสาววันวิสาไวไวเริ่มตะกุยตะกายไล่กอดของมาไล่กอดของมาดูที่ว่ากอดได้จะแซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อนางคำไหลบอกว่ากอดได้กอดไปเริ่มสะบัดคอหนีเริ่มสะบัดคอหนีแต่ไม่รู้ว่าจะหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อนางสาววันวิสาร่องน้ำที่สองฝั่งทางโน้นร่องน้ำที่สองฝั่งทางโน้นหรือว่าอยู่ในลูกสีเหลืองอยู่ในลูกสีเหลืองเริ่มตะกุยตะกายผายฉีกฉีกฉีกหนีแล้ว
เอาละครับหนีได้เล็กน้อยครับแต่ยังไม่ขาดตัวครับยังไม่ขาดตัวถ้าเป็นภาษาชาวบ้านบอกว่ายังไม่แน่ใจครับว่าจะมีโอกาสถูกตบแล้วเพราะตอนนี้รู้ไล่กันมาไล่กันมาคำไหลไล่กันมาลำไหลไล่กันมาระยะทางเหลือน้อยก็จริงแต่คำไหลนั้นสู้แน่นอนครับเรือจากสปปลาวสู้แน่นอนแต่เรือจากฝั่งไทยในนามของไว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 บอกแล้วว่าชื่อไวไวช้าช้าช้าคงไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไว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 เริ่มอัดกันมาไวไวเงินกันมาไววิสาไวไวอัดกันมาอัดกันมานำอยู่นำอยู่ไววิสายังนำอยู่ไววิสาพอพอแล้วพอแล้วขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยขอยังไงยังไงคู่สุดท้ายแล้วคู่สุดท้ายไววิสาขอขอแรงหน่อยเว้ย
เอาละขอแรงหน่อยแล้ววันวิสาไวไวอัศนีอุดบุญพลจาหรือว่าน้องปัตตี้น้องปัตตี้นางสาววันวิสาเที่ยวนี้ทำได้ไหมน้องคำไหลคำไหลจากบ้านนาเมืองท่าแขกเอ๊ะสปปลาวแขวงคำม่วนตีบทตีเบียดตีเสียดตีสีตีขยี้มาไวไว วิสาวิสาจะหนีแล้วจะคำไหลจะแซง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 
โอ้
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ให้หัวใจจะวายเว้ย
คิดว่าบ่น่าทันนะครับ
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
คาดสิว่า
ครับผลการตัดสิน ผลการตัดสิน ร่องน้ำที่สองครับ นางสาว วันวิสาไวไวเป็นฝ่ายชนะ นางสาววันวิสาไวไวเป็นฝ่ายชนะครับท่าน
ครับในเที่ยวนี้นะครับก็นางสาววันวิสาไวๆไปรอชิงชนะเลิศระหว่างยอดบัวหลวงกับเพชร